สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรลดเลือนริ้วรอยใต้ตานะคะ ใครมีขอบตาดำขอบตา ถุงใต้ตาแล้วก็รอยตีนกานะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยได้นะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เราจะมาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือวัสลีนนะคะ เราจะใช้วัสลีน วัสลีนเขาก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของวัสลีนเนาะเรื่องความชุ่มชื้นสุดยอดยกให้วัสลีนเลยเนาะ ใครๆใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าวัสลีนผลของเขาดีอย่างไรนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาทาหน้ามากหน้าได้อย่างเดียวเนาะ ใครมีตาตุ่มด้านมีอะไรด้าน ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ วัสลีนสุดยอดเลยค่ะ ช่วยได้เลยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่เราจะทำนิดเดียวนะคะ เราไม่ทำเยอะเนาะ จะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเนาะ นี่ค่ะ เราไม่ใช้เยอะเราไม่ทำเยอะเนาะหมดเราทำใหม่นะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่เนาะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเรานะคะ ให้จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ เจลแล้วก็จะใช้อยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช้เยอะค่ะ จะสูตรนี้จะไม่ละลายค่ะ เราจะไม่ทำเยอะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่หรือครึ่งช้อนชาแค่นี้เนาะ จะไม่เอาไปละลายนะคะ สูตรนี้จะจะคนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเขา เขาสามารถคนเข้ากันได้นะคะ เราจะไม่ทำเยอะค่ะ นี่ค่ะ เขาคนได้ค่ะ ทำพอได้ใช้นะคะ หมดแล้วเราทำใหม่ แต่ว่าสูตรนี้เก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะคือวิตามิน อี ใครมี ใครมีแบบแคปซูลก็ใช้แบบแคปซูลนะคะหนึ่งแคปซูล แต่ส่วนตัวมีแบบเป็นน้ำแบบนี้เนาะก็จะใช้ประมาณ สองสาม หัวปั๊มเท่ากับหนึ่งเม็ดเนาะ นี่ค่ะ สองสาม หัวปั๊มเนาะ หลังจากนั้นเรามาคนให้เข้ากันเลยนะคะ เราทำนิดเดียวเนาะ เราไม่ทำเยอะค่ะ หมดแล้วเราทำใหม่นะคะ สูตรนี้เก็บได้นานค่ะ เก็บได้นานเกือบเดือนเลยนะคะ เก็บในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะ ครีมสูตรลดเลือนใต้ตาสูตรนี้นะคะ ส่วนตัวไม่เก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เก็บไว้กับที่โต๊ะเครื่องแป้งเลยค่ะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะต่างประเทศอากาศจะไม่ค่อยร้อนเนาะ นี่ค่ะ เราไม่ทำเยอะเนาะ เราทำนี่ค่ะ ก็จะออกมาเนื้อเขาก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมกระปุกเปล่ามาเก็บใส่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หากระปุกเล็กๆมาไว้ใส่แบบนี้นะคะ จะได้เต็มพอดีเต็มกระปุกพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครจะใช้ทั่วทั้งหน้าทั้งตาเลยก็ได้นะคะ ทาทั่วหน้าก็ได้นะคะ สูตรนี้ไม่ใช่ว่าทาได้แต่ตานะคะ เราก็ทาใต้ตาแบบนี้ค่ะ ใครมีถุงใต้ตารอยดำรอยคล้ำจากที่เราอุดตลับขับตะนอนนะคะ เราจะมีถุงใต้ตาดำเนาะ บางคนก็จะมีถุงใต้ตาเนาะ แล้วก็รอยตีนกาตรงนี้ด้วยนะคะ ทาไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไปเลยทาไปเลยนะคะ เขาจะให้ความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ ครีมสูตรนี้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อครีมทาใต้ตามาทาแพงๆนะคะ ส่วนตัวแต่ก่อนก็เคยซื้อซื้อมาใช้เหมือนกันค่ะ หลอดหนึ่งหลอดหนึ่งไม่ใช่ว่าหลอดละถูกๆหลอดเล็กๆแบบนี้ขนาดสิบห้ากรัมเนาะ หลอดละหกเจ็ดร้อยค่ะ ไม่ใช้ก็ไม่เห็นว่าจะมีผลประโยชน์อะไรเลยค่ะ ตอนนี้เลิกเลยเลิกซื้อใช้ เปลืองตังค์ เรามาทำใช้แบบนี้ดีกว่าค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตาเลยก็ได้นะคะ ใครจะใช้มาร์กหน้าหรือทากับหน้าบางๆ แบบนี้ยังทาได้เลยนะคะ เนี่ยไม่ใช่ว่าทาทาตาได้อย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เราทาได้เลยนะคะ ทาบางๆไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะให้ความชุ่มชื้นดีค่ะ เนี่ยใครมีใครมีร่องตรงร่องตรงหน้าผากตรงนี้นะคะ มีริ้วรอยเป็นร่องเป็นร่องตรงนี้ก็ทาได้นะคะ เนี่ยแบบหน้าผากเราเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะคะ เนี่ยใครที่มีร่องมีรอยอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถทาได้นะคะ ไม่ใช่ทาได้เฉพาะใต้ตานะคะ ทาไปเลยค่ะ เขาจะให้ความชุ่มชื้นและร่องรอยของเราจะค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่เต่งที่ตึงอยากให้ริ้วรอยเราหายไปนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้นะคะ เราจะได้ประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์เราด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อครีมแพงๆมาใช้ ซื้อมาแพงๆไม่ใช่ว่าจะดี บางคนซื้อมาแล้วก็ได้ทิ้ง เพราะใช้ไม่ถูกค่ะ เรามาทำใช้แบบนี้เราทำเองเราเห็นเองว่าเราใส่อะไรอะไรลงลงไปมั่งนะ ปลอดภัยกับผิวเราด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ